ก็
ลองคนลองหัวเราะลั่นลง
เอา ทำไมสบายจังคุณฮะทำไมสบายไปหรือเปล่า ไหนขากล้องอยู่ไหน เสือ
มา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 
ขากล้องอยู่ไหน
อะไรนะ
เอาไปตั้งไว้ได้ใช่ไหม
ตามมาด้วย
เออ
ไปไปหาโรงเรียนกัน
ค่ะมัน
ไอ้ฝนตกตกนี่ไม่ไหวอะรอฝน
ที่แสง
อ่ะ
อากาศด้วยหรือเปล่า
ตกตกนี้
อ่า
ก็ไม่รู้
ตั้งตั้งไว้ด้วยได้ไหมคะ
หรือว่ามันที่เครื่องเหรอมันปรับ
นะ
ไม่รู้จะปรับยังไงเนี่ย
สวัสดี
อ๋อเนี่ย
พี่ยุกีชาแนล
บางทีมันก็สว่างเนาะ
มาต่อยเอ้ยอย่ากินเยอะสวัสดีครับ
อันนี้มันเป็นเครื่องของ
เอ๊ะ เอ๊ะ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 ฟันไม่เข้ามาเว้ยเฮ้ยเออเจอมาต่อยตัวเป็นๆแล้วเลยฟันเลย
oppo รุ่นนี้ทำไมมันมืดก็ไม่รู้ เอ้ยท้องฟ้ามันก็มืดด้วยท้องฟ้ามันมันมีฝนตก
เอา
ตั้งมุมไหนดีมันถึงสว่าง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่าน
หามุมไม่ได้เลย
นะ
อ่าอ่ามุมนี้มุมนี้สว่างขึ้นน้อยหนึ่งแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับพี่วัน แต่นอสองคนนี่อยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าเอ่อวันนี้
นะ
เห็นหน้าได้มุมด้วย
ทำการเหนือเพราะ
ตอบ
เพราะ
อ่านั่งนั่งนั่ง
เห็นเห็นเห็นมันลอย
นะ
มันลอยมามันลอยเข้ากล้อง
แต่ว่านี้เขาเจ้าชู้นะครับผมไม่เป็นไรผมไม่เจ้าชู้ครับ
ครับผมไม่เจ้าชู้ครับ โอ้เออ
มืด
อ่า
หน้ามืดก็ถือเลยอ่ะกล้อง
สวัสดีครับช่างพงสวัสดีครับคุณเปรี้ยวฟ้านะครับสวัสดีครับ
อะไรครับ
เอาออกเอาออกปากแปรนะเอาออกครับ
ไม่รู้จะปรับยังไง
เปรี้ยวฟ้าปากแปรไม่ชอบครับเอาออกครับ
พอเลี้ยงกินไปเอามากินไป
คนปากแปรไม่ชอบครับ
เลี้ยงกาแฟได้ไหม คนเลี้ยงกาแฟได้ไหม
สามสาม
พร้อมรอกินกันพัดลมแน่
นี่
นาตาลีบอกสวัสดีป้าส
อะไรแม็กค่ะแม็ก
นี
มร
อยู่ใน
่
มืดตื้อเลยนี่จะ
รถนู่นเนี่ย
แม่คนสวยนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
ทำไงดีล่ะเนี่ยฮะ
ที่มันหล่นหายไปเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาแม็กกันก่อนนะ
โอ้ย ยูทูบมือใหม่เป็นอย่างนี้นี่เองไม่รู้เลยจะปรับตรงไหนเนี่ย
ยาซี นะครับสวัสดีครับ ก็
แป๊บเดียวมันก็ลงมามืดเหมือนเดิม
อยู่กับป้า
ไม่รู้จะปรับยังไงเลยเนี่ยยายสมรเนี่ย
ไปไหน อืม
นี่ผมก็ให้ให้ทนายแก้
มืดอ่ะเนี่ยเห็นไหม
มันก็สุดแล้วนี่
ตอนนี้ลุกไม่ได้ครับลุกไม่ได้ครับ ลุกไม่ได้ครับ
สุดแล้ว สุดแล้วมันเต็มแล้วเนี่ย
อืมทำไมมันมืด
นะครับ มาแล้วมาแล้วสร้างของครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
มืด อ่า
เช้าแล้ว
ช่วยดันทนายแก๊สเคครับผมดันยังไงเนาะทีนี้เนาะ นะครับดันยังไงล่ะพี่น้อง สวัสดีครับทนายแก๊สคนสวยนะครับ
โอเคมันขาว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันจะปรับเองมั้ง
มันขาวเวอร์
วันนี้มีโอกาสเนาะ
โอเค
ที่กลับนี่ผมชั่วโมงถึงแน่นอน
เหรอ
โอเค
น่าน่าจะครับ
หน้าเป็น
ที่ตรงไหน
หน้าไปมาพวกที่
นะครับคุณ
แล้วแม็กก็หายอยู่นี่อยู่นี่
โอเคสวยแล้ว
พอดีตะกี้ไปเข้าห้องน้ำแล้วมันหล่นครับผม
ดำไม่สีเลย
ครับผม
พอดีไปเข้าห้องน้ำแล้วมันหล่น
เลย
ก็เลย
อ่าเจ้าแขนสูงแขนไม่สูงครับ
ใส่
กล้องมันต่ำขากล้องมันต่ำด้วยนะ
ก็เรียนได้ไหมเหรอ
ฮะ
ไม่ได้
ไล่
อะไร
ไล่ไปหาหนูนาอย่างเดียวได้ยินเสียงหัวเราะ
เอ่อ ช่างพงหลบไป
ขึ้นได้เหรอมันสุดแล้วนะ
หลบไปยังไงครับอย่าเนียน พี่น้องเสียงกับตัน ช่างพงใหม่ โอ้ บอกยังไงบอกยังไงครับพี่น้อง
อ๋อมันรูดตรงนี้ได้
ทำไมเรา ผมนั่งใกล้ท่านทนายแคทไม่ได้เหรอครับ
จะได้สูง
ทำไมทำไมขอถามหน่อย
เป็นของ
ครับ
เป็นของที่ค่อยสั่งใช่ไหม
กัปตันนะกัปตันไปแล้วครับกัปตันสโนพิกนะครับ
โอเค
เดี๋ยวคืนนี้แม่มาต่อยแน่นอนนอกบ้านแน่ นั่งใกล้เฉยๆนะครับไม่เป็นอะไรนะครับ
ยายนี่รถยายใช่ไหม เนี่ย
กดติดตามทนายแคทแล้วค่ะแน่คุณเปียวฟ้าวนะครับ ติด ดันๆครับ อีกช่องหนึ่งครับที่อิสระอรุณศิลป์นะครับพี่น้อง
อันนี้แม่ เอ่อ ย่าหนิงย่าหนิง
ครับผม
ซื้อก็หลายร้อยแล้วใช่ไหม
อ่าสร้างพงนั่งใกล้สาวสวยใจสั่นบอ ใจเต้นติ๊กตักติ๊กตักไม่รู้เป็นอะไรนะครับ นั่งใกล้คนสวยนะครับใจมันใจใจของเราพูดก็ไม่อยากถูกนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
พูดก็ไม่ถึกเลยใช่ไหม
นะครับ ไม่อยากลุกครับเพราะว่ามันนิ่งครับ
ให้ตัวเดียว
จะบอกแม่สอนให้นะไปหาปุ๊
แต่เรามีช่องเดียว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ร้านครับ
คุณนิตานะคะ
พี่ละวันฝาก ให้เข้าผมได้หรือเปล่า
ใส่ไม่ได้
ไม่ถึงเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่เข้า
อ่า
ไม่แกให้แต่เสือกับ
ช่างพงทนายน่ารักจังครับผม
ดันดันดัน
ทุกท่านครับช่างพง
ฝากช่องด้วยนะครับหมูแดง
มันเขินครับมันเขินอายนะครับพี่น้องเนาะมันใจมันเต้นนะครับเลือดเลยขึ้นนะครับ
อ่าแดงแดงแล้วนะครับ
โอ้ยคุณช่างพง นายแค่ตัวจริงน่ารักจัง น่ารักครับน่ารักครับ
เบิ่งเม้นคุณดวงตะวัน คุณดวงตะวัน
อ๋อช่องพี่อิสระสองร้อยยี่สิบเหรอสองร้อยแปดสิบเอง
โอ้ ยโอ้ยก็เพิ่งจะขึ้นเนาะขึ้นตั้งนานแล้ว
ครับผมเขินเลยครับหูแดงเลยนะครับ
เก้านี่อิสระข้ามเม้นเราตลอดเลยนะ เอฟ ซี เลยอ่านไม่ทันเลยเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเออ
ใช่ คนดูเยอะแน่นอน อ๋อพาทนายแก้วไปหาพี่หนูนา
แน็กแน็กแน็ก
พี่นาอยู่ร้าน พี่นาอยู่ร้านหนูนาพี่นา
น้องแคทเอาเอานี่ไหม เอานี้ใช่ไหมโอเคโอเค
เดี๋ยวจะพาท่านทนายแก้วไปหาหน่อไม้นะครับก็สัญญาไปเลยนะครับ
ไปหาทนายแคทก่อนเด้ออ่ะ พี่จิรวรรณทนายแคทขึ้นแล้วเหรอ ทนายขึ้นทนายแคทไม่ได้ขึ้นเด้อ ไปไปหาพี่หนูนาค่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยท่านทนาย
อันนี้ชื่ออะไรนะหมูหมูเหรอ
อย่ามาถามผมสิภาษาอังกฤษนะต้องนี่ถามทนาย
อะไรนะทนายไลฟ์ไหมไม่ได้ไลฟ์นะครับพี่จิรวรรณ
มาให้กำลังใจค่ะ
เอฟซีเด้อ
หน้าแดงจริงๆเขินแน่ๆโอ้ยเนาะ
ป้าปากแปร
ครับดีค่ะพากันไปหาหมอไหม
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่ยายไหมเพิ่งเข้ามากกอกถึงสาวเจ้าหรือ
เดี๋ยวไปเอา
โอ
ยัง
้ช่อง
ให้ฝนซาก่อน
ชื่อช่องทนายแคทว่าอะไรช่องทนายแคท
ตอนนี้ฝน
พิมพ์เข้าไปเลยครับช่องทนายแคท
ขอบคุณค่ะคุณ
ช่าง
ทนาย
สุภา
พงเมีย
แคท
ที่แวะมากด
เรียกเมียเรียก
ให้อีกรอบ
ไปว่าได้ก็ลุกไม่ได้ครับ
คุณจีจี้อีหลีจ้า
ดันให้ถึงพันเลยนะ
สวัสดีค่ะพี่
ทนายแคทขึ้น
ขอบคุณนะคร
เฟื่องพี่เฟื่อั
เลย
บ
งก็ยินดี ที่คุณจีจี้เข้ามาให้กำลังใจทำอะไรกันอยู่เหรอตอนนี้ก็
ใช่ครับ ให้ ทนายครับขึ้นไลฟ์สดเลยครับ
พี่วนิตารอบบ่ายครับทุกท่านสวัสดีนะครับ
ก็หลบฝนอยู่ที่ร้านคุณจิแล้วก็ยูทูบทุกช่องก็
ข้าวมาครับน้องทนายแคทครับ
ไปไหนไม่ได้เพราะฝนมันลงตกที่กกอก
ไม่เจอจะได้ ไปกดติดตามให้ได้ครับผม
ตกแรงถ้าออกมาก็จะเป็นน้ำ
ชื่อทนายแคทเลยนะครับผมจะขึ้นมาเป็นแคท
เขาบอกเดี๋ยวเห็นไหมท้องฟ้าเป็นน้ำเลยจ้ะคุณ
พิมพ์เข้าไป
แค
คุณ
นะครับ
ทเรียบ
จี้
ว่าทนาย
นะครับ
ท้องฟ้าเป็นน้ำเลย
ทนายแคทนะครับ
แล้วก็ไปเอา
พี่ระเบียบทนายแคทน่ารัก จริงเปล่า น่ารักจริงเปล่า
ไม่ขึ้นแล้วก็ดัน จะดันให้
เริ่มแล้ว
ช่างพงหมดสิทธิ์ครับคิดปากแปรยังมีหวังอยู่ครับโอ้ยเนาะ
พี่ดัมมี่สวัสดี เรียก
ไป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 หาหนูนากับพี่อิสระ
อย่าพาทนายแคทเข้าป่าเลยน่าสงสารเดี๋ยวเดินไม่ไหว
คุณจีจี้ถามว่ามากกอกกี่วัน
โอ้ยเนาะ สวัสดีครับอิสระตั้งวงสวัสดีครับท่านทนายแคท
ก็ มาเมื่อวานมาเดินทางหนึ่งวันก็มาถึงก็ประมาณ
นั่งวงคนเจ้าชู้นะครับนั่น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 อะไร
วันนี้ยี่สิบสี่
ตาลีน่าก็
ยี่สิบห้า
ฮะใครนะใครนะ
ฮะ
ใครนะ
ตาลีนาตาลีนา
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็จะเดินทางซ้ำค่ะ
จะมานั่นอะไรจะมานั่นอะไร
ไอเลนอะไรลีน่าลีน่า
อะไรนะ เออ
ช่างพงคือเจ้าขึ้นหน้าแดงนะ
ครับผมไปนั่งไก่
เจ้าขึ้นหน้าแดง
นั่งไก่คนงามอะไรครับหน้าแดงสิครับ
เออพี่ระดับพร
ทนายต้องขึ้นไลน์ด้วย ได้ดัง
อะไรขึ้นเลยเนาะ
ต้มมาม่าเห็นมันเด้งเข้าในเครื่องก็เลยวิ่งมา
เอาเหรอโดนห้ามโอ
เห็นเห็น้มันลอยเข้าไปในเครื่อง
ยอันนี้ครอบครัวเขาโหดครับ ครอบครัวเขาดุ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอถ่ายคลิปไป
นั่งใกล้ผมเลยนะงานเข้าเลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งขาตั้งวงเป็นแถว โอ้ยเนาะนั่งใกล้ๆผมก็จะอิจฉาโอ้ยคนละมันเงินหลายนะครับ
ทำมา
เอาแล้วเอาแล้ว
กาแฟนะครับสวัสดีครับ
เอาแล้ว
ทำอะไร
นั่งกะสร้างมานั่งแทน
เออถ้าเขาจะบุญโทรหาโทรมา
นั่ง นั่งแทน
คนดูหนึ่งแสน
เข้าไปกดติดตามทนาย
เห็นไหมเห็นไหม
คุณกิ
แคทให้แล้วนะ
พี่เสือหา
ติดตามทนาย
ครับ
ให้มัน
แคทแล้วครับ
ขอบคุณค่ะบ่าวอนง
นี่เดี๋ยวพี่ดันให
หัดไฟบอล
เข้ามากดให้
้
นี่แม่มาต่อย
แล้ว
เขา
ผม
ค่ะ
บอกยายแล้ว
ทำไมไม่ห้องผมมั่งอ่ะ
เอ่อพ่อมาต่อยงูอยู่บนหัวเอา
เดี๋ยวก็ได้ได้เงินเดือนแล้ว
พี่อรัญญา
ครับ
คุณสละชอบไหมครับกกอกชอบมากเลยครับ
ไม่ได้สั่งให้ยายด้วยเหรอ
ระวังพ่อบ้านทนายแคทต่อยนะช่างพง
ผม พี่แม็กทนายน่ารักจังเลย
สั่งให้แดงด้วย
โอ้ยนั่งนั่งใกล้นั่งใกล้
เอาแก้วหนึ่งเอา
ใคร
ซื่อๆก็บ่ได้
เอาน้ำแดงก็ได้
ครับ
ไหน
เนี่ยครับ
สวยมาก
บ่ยากครับ
ทนายแคทจะลอยแล้วนะอย่าซบเยอะนะครับทนายแคทจะลอยแล้วนะครับ
เอานี่ดีกว่าเอาตามมะนาว
พี่วันทองสวัสดีพี่ศรีสวัสดีนะครับพี่พัชรี
อ๋อไอ้พง
ตามมะนาว
พี่นาครับ
ชาไทย
สายันทองถนอมมากดให้แล้วค่ะ
สวัสดีนะครับ เสียงหัวเราะช่างพงกับไอชิด ไม่ใช่หัวเราะ
อะไร โอ้
สายันทองถนอมค่ะ
นี่ลูกชายลูกชายลูกชายมาแล้ว
อ๋อไอเดียเหรอสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีท่านทนายหน่อย
ยังรอยังรอ
ไอเดีย
อ่า
เอ่อแม่ตอมช่างพงนั่งใกล้ทนายแคทค่ะแม่ตอมไปหาผัวฝรั่งเลย
พี่สนิทสวัสดีนะครับพี่พัชรี้
โอ ย
ไม่ต้องนะจ้า
ช่างพงชวนพี่อิสระไปกิน ข้าวบ้านหนูนาด้วยครับ
ไม่ให้มากินนะ ไอ้กินดินายแคทมากินเนี่ย
พี่ซันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เอฟซีรออยู่
ติดตามทนายตั้งแต่แรกแล้ว
ทนายแคทขึ้นไม่ได้นะครับโดนสั่งห้ามห้ามไลฟ์นะครับผมเพราะว่าเออ เป็นเพราะว่าเอ่อทางด้านอาชีพด้วยนะครับผมเดี๋ยวพอพอจะทำคลิปครับผม
แก้มแดงนะ
แซวนะคะมีการแซวพี่ซันด้วยนะ
อะไร
ทนายแคทอยู่จังหวัดอะไร
ใส่เสื้อ
ทนายแคทบ้านบ้านอยู่อุบลนะครับแต่ทำงานที่กรุงเทพนะครับผม
ไซส์อะไรคะแม่ อ๋อน้องพลอยเนี่ย
เขาก็อุบลจัน
S
ไม่ได้
ไซส์ S ของผู้ใหญ่นะคะ S
ไหนขยับใจเข้า
พี่จานติดตามแล้วนะครับ
ช่องทนายแค่หกพันกว่าแล้ว
อ้าวก็ไซส์ S ผู้ใหญ่
สวัสดีทุกท่านนะคะอ้าว
เดี๋ยวนะ
หายหมดเลย
เข้าไปกดติดตามด้วยเลย
เปิดแป๊บเดียวหายหมดเลย
พี่วภาดากดติดตามให้แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะครับผม
ไปหาทนายเนาะถ้างั้นน่ะถ้าหาย ไปหาทนายแคทออก
แล้วผู้ติดตามเหรอ
ช่างพงนั่งใกล้สาวสวยรู้สึกยังไงโอ้มันหัวใจมันเต้นวูบวาบวูบวาบครับพี่น้อง
เอ่อ กดติดตามให้อิสระแล้วนะคะอยู่กทมขอบคุณมากครับพี่อะไรทิพย์
อ่า ฝากติดตามทนายแคทด้วยนะครับครับผมติดตามเพื่อนได้นะครับเด้อพี่น้อง
อ่าพี่รัชวานบุญรอดขอบคุณมากนะคร
ติดตามเพื่อนแน่ครับพี่น้องั
บ อ่าของผมเหรอ
ได้แล้วเออสี่พันแล้ว
สี่สี่
สี่พันสี่นะครับ อีกช่องหนึ่งครับเอ่อคุณอิสระนะครับคุณพี่อิสระนะครับอารมณ์ศิลป์นะครับพี่น้อง ก็ไปกดติดตามด้วยนะครับดันๆทนายแค่หนึ่งหมื่นเลยครับผมดันครับพี่น้องทราบกัปตันขึ้นอีกคนนะทนายแค่ได้หมื่นไปเลย
พี่เยอรมันกะว่าหาไลน์ไม่เจอหาไลน์ไม่เจอที่แท้ไม่ได้ไลฟ์อ๋อใช่ครับใช่ครับ
กัปตันไม่รู้ไปไหนครับกัปตันไม่รู้ไปไหน เอออะไรอะไรอะไร
สวัสดีค่ะน่าสนุกจัง
ขอจับมือทนายแคทแน่ห้วย ตัวจังสั้น <laughs>
พี่
มือไม้สั่นแน่ๆนั่งใกล้สาวครับผม
แสงพิรุณสวัสดีค่ะน่าสนุกจังเลย
นะคุณแม่แดงนะครับสวัสดีครับ
อืมสนุก
คุณประธานนะครับผม
ใครใคร
ช่างพงเจ้าคือยิ้มหวานแท้ โอ้ยปวดละมาสร้าง
ใคร
เอฟ ซี เดเซลเจ้าข่อยนี่แม่ ข่อยกับคนอุบลจ้าแม่นบอกครับทนายแคทอำเภออะไร
ใคร ใครได้มีโอกาสมาเที่ยวกกอกมานะครับผมมีความสุขมากเลยนะครับ
ทนายแคทอำเภออะไรครับ
มาเที่ยวได้เลยนะครับ
อื
มาไม่ยากมาไม่ยาก
เดี๋ยวมาข้างหน้าก็เป็นผีบ้า
ปักปักหมุดชื่อร้านกาแฟคุณจิก็มาถึงเลยนะครับ
อ่า ติดตามแล้วเด้ออิสระนี่ติดตามแล้วคุณ
มาถึงเลย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ยายาปากแปรนี่โอ้ยเนาะกดติดตามให้พี่อิสระแล้วค่ะนานาชแนล
เออ เอ็นเอ็นนามสกุลนะนี่ฮือเลยใช่ไหม
อืม
ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะขอบคุณนะครับอาชีพ
ครับผม สร้างพงขอจับมือทนายแคท
ติดตามให้แล้วค่ะพี่หลวงฝาก
อ๋อบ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 อ
เอฟ ซีลุงป้าขอบคุณนะครับที่
อย่ามาเห็นให้มันเป็นประเด็นนะครับ ขอจับมือไม่ได้ให้
สมชิดนะครับขอบคุณนะครับ
เจ้าจับโอ้บอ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  สร้างพงคือหน้าแดงแท้
ไปแล้วคะ
โอ
ฝนต้กยัง
ย สร้าง เอฟ ซี เด้อเนาะ
เอ่อตอนนี้ตอนนี้จะเป็นแบบประมาณว่าปล่อยๆนะครับเป็นละอองฝนนะครับแต่ที่ลมแรงมากเลยเปียกหมดเลยครับผม
เออจ้างพงกับตัน ไม่ไลฟ์สดเหรอไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ครับไม่ไลฟ์ครับ อ่า
พี่สุพรสวัสดีค่ะพี่มุกอิสระ
ครับผมคุณไพบูลย์ไพบูลย์เนาะ
ได้ยอดซับเยอะแล้วมาเชียร์ช่องทนายแคทดีกว่าอ่าช่องทนายแคทเขายังไม่ขึ้นไลฟ์นะครับเพราะว่าเขา
อ่า ดันช่องอ้วนชาแนล ด้วยพี่พงศ์ครับผม
เขาโดนเขาโดนสั่งเขาโดนสั่งบอกว่าห้ามไลฟ์เพราะว่า
ค่ะฝากช่องอ้วนชาแนลด้วยค่ะ
มัน มันจะแบบว่าเขาเป็นทนายเนาะเขาบอกว่าเขาจะทำคลิปเอาครับผม
ถ้าทนายแคทได้หนึ่งหมื่น มีของขวัญให้ช่างพงอ๋อเหรอครับ จริงเหรอครับ ถ้าท่านทนายแคทได้หนึ่งหมื่นมีอะไรให้ผมครับ
เพื่อให้
ครับผม
สอง <laughs>
อืม
อ่าพี่มุกคือน้องทนายยังไม่ไลฟ์นะครับ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ ยายสมรสวัสดีค่ะ
ครับ
ยายกินข้าวเที่ยงอยู่เอ้ยข้าวเช้าอยู่เด้อยายขอทานข้าวก่อนนะคะยาย
สร้างพวกขึ้นหน้าแดงแท้โอ้ยจอบเบิ่งนะครับเนาะเสือแดงครับเสือแดงครับหนาว่าแดงครับพี่น้องเนาะ
กำลังกิน มาม่าอยู่
อ่าสวัสดีครับคุณแม่นันครับสวัสดีครับนะครับ
พี่ สมก้อยสมก้อยเหรอสวัสดีนะครับผม
สวัสดีท่านทนายแคทคนสวยค่ะนะครับ
พี่ธนะธนพิพัฒน์นะครับ
กดติดตามให้ทนายแคทด้วยนะครับและก็ช่องพี่อิสระนะครับอารมณ์ศิลป์นะครับ
คุณทิพย์ทิวาน่ารักมากค่ะทัก เอฟ ซี ทุกท่านเลย
ครับผม
ขอบคุณนะครับเอ่อแอดมินของผมเนี่ย
กดติดตามทนายแคทแล้วนะถ้า
เก่งมากครับสุดยอดมากครับผม
คนบ้านเดียวกันนะครับคนอุบลคนงามครับผม
ไม่ได้ล็อกครับผม
กดติดตามให้ทั้งสองช่องเล่ยค่ะอ๋อครับผมขอบคุณนะครับผม
อาพี่ทรัพย์ไพศาลสวัสดีนะครับคุณกิจอิสระเป็นตำรวจหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมเป็นโจรครับผม มามันจะมีมาด้วยกันเนี่ยมีโจรมีตำรวจมีทนายแล้วก็มีครูนะครับที่มาด้วยกันเนี่ยนะครับสี่คนนะครับมีโจรมีตำรวจมีทนายมีครูนะครับที่มาด้วยกันนะครับ
เออ เออ เลือกอ่านแท้เอา เออ
เรื่องจริงเรื่องจริง ยาย่าปากแปลงมานี่แล้วเออ
ช่างพงช่วยดัน ช่องอ้วนชาแนลด้วยครับผมดันดันทุกช่องนะครับที่มาในวันนี้นะครับครับ
วันนี้ระยองไม่มีฝนอืม
ดันทุกช่องนะครับที่มาในวันนี้นะครับ
ดีใจที่มาหาลุงพลสงสารลุง
เออ
อ่า
ครับผมกดให้ทั้งสองช่องครับผมขอบคุณนะครับผม
อย่าทิ้งลุงนะ ครับผมลุงน่ารักมากเลยครับคุยกันนี่โอ้โห
ไปแล้ว
คุยกับลุงอย่างกับว่ารู้จักกับลุงมาสักสิบปีแล้วนี่
ฮะ นี่เลย เอาไปเบิดแล้วเอาไหมนี่
ตกลงตกลงไม่รู้ใครขี้เล่นหรือใครเล่นขี้นะ
เอาเอาลูกก็ได้หัวใจออกเอาเลย
<coughs> ทุกๆช่องกันเองเลยค่ะครับผมี
สวัสด คุณมนตรีคนหล่อนะครับผม
ฝากคิดถึงทีมงานดาบทั้งหมดครับขอบคุณครับคุณตุ๊ก
จักสีฟังไผ่ <laughs> จักสีฟังไผ่เป็นบ่
อย่ามาแย่งกันคุยดิ
อะไร เนาะ โอ้จักสีฟังไผ่ครับพี่น้อง
โอ้ยมาทีหลังผมแซงผมไปเยอะแล้วโอ้ย
อะไร ดันๆด้วยนะครับพี่น้องเราฝากติดตามให้ทนายแคทด้วยนะคะนะครับที่สำคัญครับพี่อิสระ
คุณพิมพลสวัสดีครับผ
ปวดหูเด้
ม
ปวดหูจังไหนเดี๋ยวนี้
คุณพนอมกดให้แล้วครับขอบคุณครับ
พอแอปไปหาอิสระมาโอ
ว่าไปว่าไปว่าจ้ริงๆว่าจริงๆ
ครับผม สวัสดีค่ะพี่นันนะครับจากคุณมรนันนะครับ
เอ่อทนายแคทไม่ขึ้นไลฟ์หรอทนายแคทเอ่อเขาเขาเขายังไม่ขึ้นนะครับผม
อืมไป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 หาทนายอืม
เพราะว่าเอ่อเขาเขาเขาห้ามมานะครับเขาบอกว่ามาเที่ยวได้ทำคลิปได้แต่อย่าไลฟ์ครับผมทำไมให้ไลฟ์นะครับ
แคทไปหาพี่อ๋อ ที่วัดเหรอครับ อ่ากดติดตามนานแล้วอ๋อครับผมแยกกันหัวเราะแอดทักหลาย
นานาน่าสมอลอิสระแล้วนะครับอิสระไม่ธรรมดา
ครับ
ครับจะส่วนมากจะเป็นพิเศษตลอดเลยนะครับเอาไข่สองลูกอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ ดันจนดากด้าน ดันจนดากด้านไปแล้ว
เสียงหัวเราะนะคะ
อันนี้ของพี่ช่าง
เอามานะคะ
อ๋อ
เอามาฟังเสียงหัวเราะ
ครับผมครับ
มาฟังเสียงหัวเราะ
พี่ช่างพงดันช่องให้ก็
โอ้ย
ครับผม
เลย ก็เลยได้ได้ช่องไปได้ได้เสื้อไป
อืม นี่นะครับ
รู้สึกไม่ไม่หิวเลยนะเนี่ย
ของขวัญจากท่านทนายแคทนะครับทุกท่านโอ้ย
มาทีหลังได้เสื้อ
รอติดตามข่าวลุงมานาน
เอาก็ ผมเข้าไปดัน
เลยดูคุ้นเคยสนิทสนม
ตั้งแต่
พี่ช่างพงดันช่องให้แคทนานแล้ว
ใช่ครับผมใช่ครับ
ตั้งแต
ก็เลยก็เลย่เอามาให้
แกน่ะได้สัก
ดันอ้วน Channel ครับผม
หนึ่งพัน
หนึ่งพันกว่า
เอ่อมากดให้ผมแล้วไปกดให้อ้วนด้วยนะครับ
หนึ่งพันกว่า
ใจสาวรู้สึกเป็นยังไง
อ้วน Channel มาด้วยกันนะครับ
อะไรนะ โอ้ยสุ่มเจ้าก็ยังมาเซี่ยวข่อยหลาย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันตื่นเต้นมันมาว่า
เต้นใกล้
พระเย
ถือ
สาว
ชิดมาบ่อาบพระน้ำมื้อเช้านี่ไปนั่งกินข้าวไปนั่งลงมาทนายแคทอิ่มละ
ฮะ ว่า
กินหึงเลยนะบอกกินข้าวหมดแซ่บเลย
เหรอ โอ้กางเกงในก็ไม่ใส่ด้วยเหรอเด้อ
เออ
นะครับ
อ่า
โอ้
น้องก้าว
เสียง
มีคน
พี่รถเบลลี่สวัสดีนะครับ
หัวเราะคักขนาด เสียงหัวเราะเป็นเข้ากันขนาด
น้องก้าวไปร้านแล้ว
พี่ระเบียบ
เล็ก
ก้าวดูให้ไหม
ช่องคุณช่องคนดูกับคนกดไลค์ไม่เท่ากันเลยพี่เพื่อนๆช่วยสแกนนิ้วหน่อยนะครับขอบคุณนะครับพี่ระเบียบ
ให้ใครดูให้แล้ว โอ้ ไอเดียไอเดีย
พี่พันธร
ไปหาพี่พี่ก้าวมาท่านทนายแคทไป
เสียงเสียงหัวเราะระหว่างอิสระกับพี่ชิด
เก้าอีกนะคะ
อันนี้ตะพงครับตะพงนะพี่พันธรผมเมนตะชิดเด้อ
ต้องให้น้องก้าวด้วยนะ
โอ้แฟมิลี่เป็นคนเหนือเหมือนกันกดติดตามให้แล้วเจ้าขอบคุณนะครับ
สร้างพงหนาแดงเสื้อแดงครับพี่น้องนะครับ ช่างพงเอ่อ ได้เสื้อแล้วเดี๋ยวไปกดให้ทนายแคทนะครับ
คิดถึงจังมีคุณโจอิสระ
นี่นะครับ ไปกดให้ท่านทนายแคทด้วยนะครับนี่
พบลุงป้าแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้เสื้อแล้วนะครับพี่น้อง
เอ่อรู้สึกดีมากเลยครับได้มาคุยกับลุงกับป้าแล้วเอ่อ
เบอร์เบอร์อะไรนี่ เอ็กซ์ แอล เนาะ ได้ได้ใส่ได้อยู่
ตั้งใจอยากมาตั้งนานแล้วเพิ่งได้โอกาสมาครั้งแรกดีใจมากดีใจมาก
โอเค
ทางช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะขอบคุณค่ะฝากช่องกกอก
ครับผม สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
คุณโจอิสระ
เสื้อสวย
สวยเลยนะครับทุกท่าน
ว่ากันนะน้องตอบแล้วนะ
เดี๋ยวมาข้างหน้ายอด sub เพิ่มจะมาแจกพี่ยูทูบเบอร์ด้วย
แม่หมอปีโป้สวัสดีนะครับพี่ดารินพี่ดารินสวัสดีครับ
วันนี้ห้าหมื่นเลยนะคะ
เอาไปกดรัวๆเลยครับพี่น้องเอาหนึ่งหมื่นซับไปเลยนะครับ
สวัสดีแอดมาช้าเพิ่งตื่น ดูดูดู
ก่อนกลับนะครับ อะไรพี่
ดูแอดมินผมเพิ่งตื่น
<laughs>
ตื่นมานะกว่าจะไป หาข้าวหาปลาให้หลานกว่าจะเอาหลานอาอาบน้ำนะครับ
ฮะ สนุกจังเดี๋ยวจะไปกกอกครับคุณพงษ์อ๋อคนรองพระเอกครับผม
พี่บุญมี เกินโนนตอกสวัสดีนะครับ
เป็นเสื้อยืด T-shirt T-shirt นะคะ เสื้อยืดเนาะ
<coughs> แม่หมอปีโป้นารินเด่นชัยยา
เสื้อสวยครับผม ขอบคุณเสื้อจาก
มีตาตาท่านทนายพี่ทนาย
ท่านทนายแคทนะครับ
เห็นเขาลือว่าวัน
ด้วยนะคะ
นี่พี่อ้วนยังไม่ได้เลย
นี้จะมีศึกชนช้างแถวๆกกอก
อืม
มีจำกัดเพราะว่าสั่งมาจำกัด
ใครนัดใครกันไว้
สั่งมา
ขอบคุณค่ะคุณพงษ์
เอ่อต้องรอตอนเย็นๆนะครับ
ช่างพงพอแล้วเจ้าเอา
พัฒนา
รอตอนเย็นๆเพราะว่าตอนกลางวันนี้มัน
พออะไร นะครับ ก็มานั่ง
เตือน
ไม่น่า work เนาะ
ดันช่องให้ท่านทนายแคทนะครับพี่น้องแล้วก็พี่อิสระนะครับ
ไม่น่า work นะ
และถึงชีวิตหนูนาหนูนามุนมุนมุนจ้าระวังนะระวังดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยค่ะขอบคุณค่ะหนูนาไป
โอ้ตอนนี้คนดูเท่ากันเลยนะครับ
น้อยกว่าน้อยกว่าผมช่องเล็กช่องเล็ก
ร้าน เปรี้ยวเลยอยากเห็นหน้าเปรี้ยวนอนอยู่บ้านนะคะเปรี้ยว
อ่าสวัสดีครับพี่นพลครับสวัสดีคร
เปรี้ยวนอนอยู่กับพี่ต่อนะคะ
นี่วัน
ับ
เปรี้ยวนอนอยู่กับพี่ต่อที่บ้านเมื่อกี้พี่ต่อมาแล้วน่าจะอยู่คนเดียว
วาสวัสดีครับไหนพี่นพพล พี่นพพลโดดมาช่องอิสระบ้างนะ
หนูนาก็ปวดขาจะลงไปกระโดดมาปวด
นี
เ
ขาหมดแล้ว
่
ออพี่นพพล
มาแล้ว
โดดมาช่องนี้บ้างนะ
เออ
ไม่มองกันเลย งอนดิงอนดิ ช่างน้อยกดติดตามนะครับครับผมขอบคุณนะครับ
อืม อ่าถามท่านทนายแคทด้วยเสื้อของอวตารเอาเอามาด้วยหรือเปล่า
เอ
น้อง่ก้าวมาแล้ว
อพี่ S N P N
ดันดันทนาย แคทนะครับช่างพงตัดผมหล่อแล้ววันนี้ครับ
เราจะอ่านว่ายังไงดี
น้องก้าวโดนเรียกหาทนายเรียกหาน้องก้าว
ผม เห็นสาวๆบ่ได้เลยเนาะมา
พี่พีเอ็น
นั่งไม่ห่าง
เอ็นสวัสดีคร
ครับผมตอนนี้นะคัรับลุกไม่ได้ครับนะครับ
บพี่แมท สวัสดีครับ from Japan ขอบคุณมากมากครับสู้ๆนะขอบคุณครับผมพี่มนตรีสวัสดี
อ่า
จาวีระสวัสดีครับ
นี่น้องก้าวก็ได้นะครับ
จะแก้เซ็นให้
บอกนายแคทด้วย
เจอแก
บอกนายอาจารย์ฝากสวัสดีมานะครับ
สวัสดี
<laughs> พี่สัน
นี่กัปตันมาขึ้นไลน์เลยกัปตัน
สันติกาสวัสดีแอนอิสระขอบคุณนะครับ
ขึ้นไลน์เลย
พี่รวิทย์
ดันช่องอ้วนอ่
สวัสดี
ช่างพงได้สี
าดัน
ครับ
ขาว
แม่หมอปี
แนว
น้องก้าวได้สีดำน้องก้าวจะคลี่ให้
โป้สวัสดี
โกโก้
ดู
แอนวินิพาขอบคุณนะ
ชาแนลนะครับด้วยนะคะสู้กันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้ง
ครับ
ดัน
หน้าเดี๋ยวจะมาฝากพี่เป้แม่รองแล้วก็พี่กัปตันด้วย
พี่ยศปากเปยอดซับขึ้นเร็วมาก
เพราะว่าแคทยังไม่รู้ไซส์พี่กัปตันใส่ไซส์อะไรไซส์
<laughs> ขอบคุณครับ
เอ็กซ์ แอล
อ่าคุณอิสระคุณยิ้มอะไรสวัสดี
ก้าวจะคลี่ให้ดู
L L
ครับตามแล้ว
ปกติใส่เอ็กซ์
ปากแปรไปไหนครับ
แอล
ต้า
แป๊บหนึ่งครับ
ปากแปรไปธุระอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
อ๋อ
ของแม่รองเดี๋ยว
แม่หมอปีโป้สวัสดีค่ะครับอาจารย์วีระ
ไม่เห็นพี่หนูนามาหาพี่อิสระเลย
เออใช่ใช่ไปตามมาหน่อยไปตามมาหน่อยครับ
ก็ผู้หญิงจะมาหาผู้ชายได้ไงนะครับต้องผู้ชายดิไปหาผู้หญิงนะครับ อ่า กดติดตามให้แล้วพี่อิสระนี่กดติดตามให้แล้วเนาะกดติดตามแล้วนะจ๊ะ
อ่าช่วยตามมาหน่อยช่วยตามมาหน่อย
เปิดไหมเปิดไหมจะถือกล้องให้ไหม
ทนายนะครับ
เฟียวฟ้าวปากแปรโอ
ให้น้องปานเปิด้ให้ก็ได้น้องปานไปเปิดไป
ยชื่อเขา ทำไมต้องปากแปรผมจะงอนต้องปากแปรด้วยแล้วเนี่ย
เปิดเปิดแกได้
ไปกดติดตามให้แล้วนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อใครดัน ให้ ใครดันทนายให้เอ่อหนึ่งหมื่นพี่ฟาร์มมีรางวัลให้มีอะไรครับพี่ฟาร์มครับ
แสงจันทร์แสงจันจา สวัสดีค่ะแอดเป็นคนน่านเหรอครับแม่แล้วครับอยู่น่านเด้
ตัวบักไง
อ อยู่จังหวัดน่านนะครับ
ว่าแม่สิเห็นเสือนอกก่อนบ่เนาะกระโดดตัวบักไง
ไม่นะพี่เจอพี่หนูนายังครับ
เออ อะไร
หน้ามีตา
อะไร อะไรนี่ ทนายแคทไปไหนครับโอ้ไม่โอ้ไปอยู่ด้านโน้นนะครับ
เดี๋ยวจะ
ทำไมคุณนาต้องเออต้องไปครับเนาะต้องให้พี่อิสระที่ไปนะครับ
ใครใครใคร
นะครับ ผู้หญิงจะมาหาผู้ชายได้ไงต้องผู้ให้ผู้ชายที่ไปหาผู้หญิงนะครับ
เออ ขอบคุณหัวใจกันนะครับผมสวัสดีค่ะท่านอาจารย์วีระ
จางพงยานั่งใกล้เออข่อยหวงทนายโอ้โห
พี่อัมพรรัตน์ สวัสด
โอี้ย
ซัมซุงเอสิบสวัสดีครับ
สู้ๆครับทนายเนาะ ช่องอิสระอารมณ์ศิลป์นะครับติดตามได้ที่ลิงก์นะครับทุกท่านนี่
ช่างน้อยสวัสดีจ้าแอดมินและยูทูบเบอร์ทุกช่องสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณพี่อ้ำนะครับสวัสดีครับ
น้องอาร์มน้องอาร์มน้องอาร์มเป็นไงจ้าน้องอาร์มฮะน้องอาร์ม
พี่อ้ำ
ไม่มาพี่เลยนะ
อืมกดติดตามให้พี่อ้วนเอ่อลันนะคะโอครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกท่านเนาะ
พี่สาธิตกดให้แล้วนะครับขอบคุณนะครับ
เสื้อฟ้านะครับ หัวเราะอะไรจังครับผม
พี่
จักสีฟังผู้ใดเนาะ
วิไลละ เอ็มเดอร์สวยจังกดไลค์ให้แล้ว
โทรศัพท์ใครวางอยู่ตรงนี้
เอ็มเดอร์หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ล่ะ <laughs> มีคนชมบอกว่าเอ็มเดอร์สวยจัง
น้องพลอยไหมเปิดได้น้องพลอยไหม
ใช่ไม่ใช่จ้ะ กินข้าวบ้านผู้ใหญ่
ไม่เหมือนโทรศัพท์เราจัง
ท่านใดทำช่องฝากไว้นะคะ
เดี๋ยวจะไปบ้านผู้ใหญ่กัน
จะไปแล้วเหรอ
ทนายแคทก็ไป ของยายสมรหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะไปกินข้าว
เหมือนโทรศัพท์เราจัง
ใช่ไหมล่ะ โทรศัพท์ใครไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้านผู้ใหญ่น้องโมกินยัง
กินแล้วครับกินก๋วยเตี๋ยวมาที่บ้านแม่ผู้ใหญ่นั่นแหละ
เอ อ เอาเหรอ พี่สมบูรณ์สวัสดีพี่ตานาลีพี่ตาลีนาสวัสดีนะครับ พี่ทิพย์เอ่อพี่ อะไรสวัสดีครับ อะไรนะอิสระ ไกรศิลป์บอแมน อิสระอารมณ์ศิลป์ไม่ใช่ไกรศิลป์ อย่าเอาอย่าเอาของพี่หลวงมาไกลมารวมสิ
พี่ตัวโทรศัพท์
ฝากช่องได้นะครับครับ
มันเหมือนมันเหมือน
เอา
พี่สาวช่างบงเด้เนาะโอ้ยเนาะ
เอาของพี่หลวงมารวมกับของเราซะ
อะไรอะไร
ทนายแคทไม่ไลฟ์เหรอทนายแคทติดเงื่อนไขครับไลฟ์ไม่ได้นะครับผม
น่า น่ารำคาญเสียงดัง
ได้ถ่ายคลิปได้อย่างเดียวนะครับ
อืม เสียงดังนะครับเสียงดังนะครับพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
จะไปซ้อมรำนะคะ
จะไปซ้อมรำนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะไปซ้อมรำ
เจอลุงพล หล่อไหมโอ้ พอฟัดพอเบี่ยงกันได้เลยนะครับ
แม่ผู้ใหญ่โทรตามแล้ว
บอกทนายแคท
แม่น้อยแม่ผู้ใหญ่โทรตามแล้ว
พี่เจนมาทักทายพี่เจนมาทักทายน้องนายแคทนะครับผม
เอาไปตัวเนาะ
มาริโอฝากน้ำเติมให้แล้วกำลังใจแล้วนะขอบคุณครับ
ไปไปไป เอาไปไป
โอรักสวัสดีครับพี่จันบง
ไปไป
อันย่าย่าหนิงบ่ไปบ่
ว่า
กินข้าว ไปซ้อมรำนะครับ
ไปไปซ้อมรำบ้าน
โอ้ยทนายแคทจะให้รางวัลแล้วโอ้ยขอบคุณมากๆเลย
ติดตามให้แล้วอ๋อ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเออจะไป จะไปกินข้าว
เย็ด ไปตอนนี้เลยไปตอนนี้ไปกินข้าวที่บ้านแม่ออฟแล้วก็กินข้าวเสร็จตอนรำ
ไปกินข้าวแล้วก็ซ้อม
อ่าซ้อม
เดี๋ยว
รำ
รำเลย
ไปกินข้าวที่บ้านแม่ออฟแล้วก็ไปซ้อมรำกันที่นั่นนะครับผม
อ่าแล้วท่านจะนั่งตรงนี้เหรอ ไปไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไปไป
ลุกไม่ได้ว่ะ
พี่เสือพาไปจะลงไลฟ์ก่อนนะ
จะเดินเอาว่าไงเดินเอา
เอางี้เอางี้ ใครจะไปก็ช่างนะผมไม่ไปคนอื่นเขาไปไม่ได้อะกุญแจรถอยู่ที่ผม
พี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวไปไปเริ่มต้น
จะไปบ้านแม่ออฟนะคะ
ถ่ายสด ที่บ้านแม่ออฟนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ใครจะไปก็ไปเลยเดี๋ยวกุญแจรถอยู่กับผม
เดินเอาเนาะ เดินเอาเนาะ
ฮะ
เดินเอา เพราะว่าถ้าเอารถไปมันไม่มีที่จอดหรือว่าไง
โอ้เดินทำไมเสียเวลาทัน
เออเดี๋ยวยายไปเอารถ
ว้าวสี่จุดห้าแล้วขอบคุณครับพี่สรุต
เขาไหมล่ะ
ไปให้แล้วนะแอนขอบคุณครับผม คนเมืองหินกตแล้วยัง
น้ำเต็มไปถือเอาที่หลัง
ใช่หัวเลย
เอ่อ
เอาร่มด้วย
อิสระไปหาที่นา
แก้ล้อ
เดี๋ยวยายไปเอารถก่อนนะคะฮะ
จ่ายตังค์หรือยัง
จ่ายตังค์หรือยัง
ยังไม่ได้ถือตังค์มาบอกคน
ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับท่าน
เอาอันนี้เสียบก่อนยายจะไปเอารถ
พี่นันชาแนล
มันไม่ลงไลฟ์ก่อน
เนาะ
แล้วอยู่ทำไม
นะครับพี่น้อง
โอเค ลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์ใหม่ที่บ้านแม่ออฟ
เอ็มเอ็มเอ็ม เอาฝากไปไว้ที่รถ